สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าผมติดตามมากับทีมงานจาก The Primary Haus นะครับ คุณเบียร์คุณเซนนะครับ ซึ่งนี้เป็นครั้งแรกที่ทาง The Primary Haus นะครับได้จัดงาน Trunk Show นอกสถานที่ขึ้นนะครับ ปกติ The Primary Haus เนี่ยก็จะมีหน้าร้านอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่ารอบนี้ทางทีมได้ตัดสินใจที่จะมาเปิด Trunk Show รับออเดอร์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ที่โรงแรม Hom Boutique Hotel สถานที่จะอยู่บริเวณชั้น สี่ ของโรงแรมนะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณห้องอาหารนะครับ ซึ่งจะมีทั้งโทนแบบโซน outdoor แล้วก็โซน indoor ด้วยบรรยากาศดีมากๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู feeling บรรยากาศแล้วก็ไปคุยกับคุณพีคุณเซนกันดีกว่านะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น สี่นะฮะก็จะเจอกับป้ายนี้ครับ นี่ออกมาจากลิฟต์ปั๊บหันขวามาเจอเลย เป็นป้าย The Primary Haus ซี เอ็น เอ็กซ์ Trunk Show นะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เราก็เดินขึ้นไปเลยครับ นี่ฮะเราก็จะเจอกับอาร์ตวง artwork ที่ทางทีมงานเขาได้มาแปะไว้นะครับ เออ อันนี้ก็คือจะเป็นป้ายของโรงแรมฮอมเนาะ ซึ่งบริเวณที่จัดงานก็จะเป็นบริเวณชั้นลอยชั้น สี่ ของห้องอาหารที่โรงแรม เดินมาปั๊บนี่ครับ ครัวฮอม งานก็อยู่ด้านในนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดู บรรยากาศตรงนี้กันก่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านข้างห้องอาหารเนาะ เออ ดาดฟ้าเลยครับ มองออกไปก็จะเห็น วิวเมืองเชียงใหม่นะครับ เออ feel ดีมากๆนะฮะ อ่า ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูงานข้างในกันดีกว่า อ่า มาแล้วครับทุกคน บรรยากาศภายในงาน Trunk Show ของ The Primary Haus นะครับ นี่คุณพีอยู่นี่แล้ว ฮะ
สวัสดีครับ
ยังไงนะให้จันพีพาทัวร์หน่อยครับว่าอะไรยังไงแล้วทำไมถึงมาเปิด Trunk Show ที่เชียงใหม่ได้
อ๋อโอเคจริงๆ feel เหมือนหาเรื่องมาเที่ยวมากกว่าครับ
อืม
ไหนๆก็มาเที่ยวทั้งแก๊งทั้งทีก็ ขอเช่าพื้นที่ในโรงแรมที่เราพักประจำอยู่แล้ว
อืม
เลยใช้ใช้เป็นพื้นที่ทำ trunk show ไปเลยครับแล้วก็ โซนนี้ก็เป็น section ผ้าครับที่เราคัดมาก็คือจริงๆจะ คัดแบบตัวฮิตๆที่ ที่คนดูจะได้เห็นในช่องตอนที่เราทำดูผ้าด้วยกัน
อืม
อ่าแล้วก็อาจจะมีพวกแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาบ้างครับผมใช่อย่างมีพวกโซเบียติมี เมลแทมมิลอันนี้เป็นอันใหม่ เดี๋ยวไว้เราค่อยมาเช็คกันโอเคแล้วก็โซนฝั่งด้านนี้ของเราก็เป็น เอ็ม ที เอ็ม ครับก็คือตัวรองที่เอามาให้ลูกค้าได้ลองสวมได้ลอง fitting กันดูมีทั้งตัวแจ็คเก็ตทั้งกางเกง ก็จะมีทั้งไซส์ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ครับมีห้าไซส์ให้ได้ลองกันโอเคถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกงานตัวอย่างแล้วก็
อืม ของเจ้าของ
ใช่ของเจ้าของเองเนี่ยแหละมาแขวน พวกเชิ้ตพวก Western shirt
อืม
อ่าแล้วก็พวกแจ็คเก็ต Florentine
เออ
อ่าเพราะในงานนี้เราก็รับออเดอร์ที่เป็น Florentine bespoke ด้วยเหมือนกันครับผมก็คือมาสามารถมาได้ทั้ง
อืม
เอ็ม ที เอ็ม แล้วก็ bespoke เลย
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็ขยับไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกผ้าที่เป็นผ้าเชิ้ตอันนี้เป็นผ้าเชิ้ตเราก็มีคัดตัวที่นิยมนิยมกัน Alumo Spring Summer Khachapuri ตัว cotton linen แล้วก็พวกผ้าซิงอ่า Egyptian cotton two ply ทั้งหลายอ่าแล้วก็ด้านหน้านี้ก็เป็นพวก jacketing ผ้า sport jacket Holland Cherry อ่า Crystal Spring มี Solbiati ที่เป็นกราฟฟิตี้แล้วก็มี Paladino ครับ
อืม
อ๋อแล้วก็มีเป็นมาแรงอีแวนด้วย
อาจารย์ครับสุดท้ายก่อนที่จะไปคุยกันต่อครับรีวิว Outfit of the Day หน่อยครับวันนี้สีแสบมาก
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็น bespoke ครับผมเป็นอ่า corduroy ของคาเน่ครับ Duca Visconti เป็น
อ๋อ
velvet corduroy
อืม
ใช่ครับผม
มันเงามาก
ใช่ใช่มันเป็น
มันเหลือบมากเลย
เออปกติคอ corduroy ส่วนมากจะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้มันเป็น
อืม
cotton ผสม elastane ด้วยแล้วก็เป็นแบบ velvet
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็ตัดกับพวกซับในสี turquoise หน่อย
อืม
เล่นๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่ครับผมแล้วก็เชิ้ตด้านในเป็นผ้า
อ่า เออ
khachapuri ครับ
อืม
อ่าเป็น bespoke shirt ผ้า khachapuri
นี่แต่เป็น collar ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ
อืมแล้วก็ตัวรองเท้าเป็น Alden ครับผม slub suede
อืม อาจารย์อย่างเงี้ยตัวผ้า corduroy ปกติเป็นผ้า casual ใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยพอมันเป็น
อืม
velvet มันเงาอ่ะมันมันเพิ่มความเป็นทางการได้ขนาดไหน
ผมว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องที่เฉดสีแล้วล่ะสีถ้าเป็น
อืม
Midnight Blue หรือว่า Black ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่ามันใช้งานดินเนอร์ได้เลยนะมันก็มันก็มีคนที่ทำเป็นผ้าสีดำแล้วก็ใช้ปกซาตินแต่เป็นอ่าแต่เป็นแต่ตรงผ้ามันต้องเงาหน่อยเล่นแสงประมาณนึง
อืม อืม อืม
ใช่ตัวนี้ผมว่ารู้สึกว่าสีมันโทนแบบม่วงเข้มๆไม่ซ้ำใครดีก็เลยโดนแจ็คเก็ตมันน่าจะไปใส่แยกง่ายด้วย
คือวันนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดู The Best of the Year กันว่าตัวผ้าสูททางการสูท casual กับ sport jacket ทางการ casual แล้วก็กางเกงเนี่ย ตัวไหนที่เป็น top pick ตลอดกาลนะครับที่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะ คิดอะไรไม่ออกอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งในหมวดหมู่เนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกได้ง่ายขึ้นนะโอเคไป สำหรับคลิปท้ายปีนี้ผมอยากจะมาสรุปแล้วกันเนาะว่าผ้าที่จางคิดว่าเป็น the best ในแต่ละหมวดนี้มีอะไรบ้าง เราจะมีเป็นผ้าแบบสูททางการสูท
โอเค
casual แล้วก็ sport jacket ทางการแล้วก็แจ็คเก็ต casual
โอเคได้เลยงั้นเริ่มสู่ทางการก่อน
อืม
สู่ทางการจริงๆผมก็ยังให้เป็น Kiss Pear ครับ Holland Cherry ด้วยความที่มันเป็นเป็น
อืม
high twist ที่สบายผิวที่สุดเท่าที่จับมา ถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นที่
อืม
high twist จะค่อนข้างพอผ้ามัน dry มันจะมีความสากผิวนิดนึง
อืม
อ่าพอผ้ามันสากผิวนิดนึงบางคนอาจจะไม่ชินอยากจะได้อะไรที่มันสบายขึ้นผมว่า
อืม
Kiss Pair ค่อนข้างโอเคเลยครับผมแล้วก็สีพวกเฉดสี navy หรือเฉดสีน้ำตาลของเขามันค่อนข้าง
ไม่เหมือนใครดี
ใช่ navy มันจะดูเป็นกลมที่คนเข้าใจเข้าถึงได้ง่ายอะบางบางตัวมันจะสีกรมที่อมม่วงบางตัวมันจะไปแบบทางสว่างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวแต่ตัวของ
อืม อืม
Kiss Pair เนี่ยมันค่อนข้างกลมกำลังดีมันดู formal ประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วก็สีสีฮิตของ Kiss Pair ก็ยังคงเป็นน้ำตาล
น้ำตาลสองตัวนี้เนอะสวย
ใช่ครับผมอย่างตัวเนี้ยมันก็จะแบบเป็นน้ำตาลถ้า
เออ
Fog Air มันเป็นน้ำตาลที่ติดส้ม
อืม
อันนี้มันเป็นน้ำตาลที่ติดออกไปทางเหลืองๆสว่างหน่อยมันก็เป็นกางเกงอย่างเดียวก็ถือว่าใส่ง่าย
อืม อืม
ใช่ครับไม่ต้องถึงขั้น full suit ก็ได้หรือจะ full suit มันก็ยังสวยอยู่ดีแล้วก็น้ำตาลพวกช็อกโกแลตเข้มๆจริงๆผมว่ามันจะเป็นที่
อืม อืม
character ของผ้าเขาเนี่ยแหละมันสบายผิวมันใส่สบายมันมันเย็นประมาณนี้แล้วก็น้ำหนักกำลังดีด้วย
อืม อืม
สามร้อยสิบกรัมโอเคเลยใช่สำหรับสำหรับเมืองไทย
ครับ ตั้งแต่ตอนผมเริ่มเริ่มแต่งตัวสไตล์เนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมมีแล้วก็ชอบที่สุดตัวหนึ่งอย่างที่จานบอกแหละว่ามันเป็น
อืม
high twist ซึ่งปกติ high twist ผ้ามันจะ dry แล้วก็แห้ง
อืม
แล้วก็จะถ้าเป็นคนที่ขามีขน หรือว่าเป็นคนขาผิวแห้งแล้วกันเนี่ยมันจะดูดขนดูดผิวสักหน่อยหนึ่ง
<chuckles> ใช่ใช่
เราจะรู้สึกถึงเนื้อผ้าที่มันค่อนข้างชัดตัวนี้ก็จะลื่นน่าจะลื่นที่สุดแล้วเนาะที่เป็น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
high twist
ที่ที่จะจับมาแล้วรู้สึกก็ดีที่สุดแล้วตัวหนึ่งของ High Twist เลยเหมือนเป็น
อืม
High Twist ตัว top top
อืม
อ่า
ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้เป็น range เริ่มต้นแล้วราคาก็จะกลางค่อนแพงสูงหน่อย
ใช่ใช่ตัวนี้จะทั้งชุดจะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
อืม
ราคานี้จะเป็นในช่วงไม่น่าเกินมีนานี้เพราะปกติมันจะชอบปรับช่วงไตรมาสแรกๆมาราคาส่วนมากมันจะปรับช่วงสักเมษาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นราคาอยู่ที่เริ่มต้นที่
อืม อืม
สี่หมื่นเก้าพัน ครับสำหรับ เอ็ม ที เอ็ม
ใครสนใจก็ลองมารีบตัดกันเนาะ
ใช่
เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปหลายปีแล้วแหละมันขึ้นทุกปี
ใช่
มันขึ้นจริง
จริงไม่มีอะไรจะเถียงเลยอันนี้
<laughs> เออ
อ่าโอเคแล้วก็สูททางการเนาะต่อไปสูท casual แล้วกัน
เออ
สูท casual จริง
มันจริงๆมันแล้วแต่เราชอบเนาะเพราะมัน casual แล้วมันตามใจเราเลย
ๆใช่จริงๆมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นผ้าใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดให้ดูแหละแต่ว่าจากที่สอบถามมาเขาเป็นโรงทอที่ทอเองด้วยเป็น
เอ้า
merchant ด้วย
เออ
อ่าอย่างตัว Irish Linen ด้านบนเนี่ยตัวที่ dealer เขาแจ้งมานะครับเป็นตัวเดียวกับ ดับเบิลยู บี
อืม
แต่ราคาดีกว่า
อืม
ใช่แล้วก็สูทลินินคนไทยน่าจะนั่นอยู่แล้วล่ะน่าจะน่าจะเข้าถึงกันง่ายๆอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
อืมแล้วก็มีหลายเฉดสีเออสี
เออถ้าดูเฉดสีนี่มันจะมีคล้ายๆกับ ดับเบิลยู บ้างคล้ายๆกับ Spence บ้าง
อ่าเนี่ยที่จะมีแบบน้ำตาลอมเหลืองๆหน่อยอ่าแล้วก็เป็นน้ำตาลปกติ
เออ อืม
ใช่แล้วก็พวกน้ำตาลน้ำตาลเข้มด้วยความที่จริงๆพอพอมันเป็นสูท casual จะนึกถึงพวกสูท cotton สูทลินินอะไรพวกนี้กัน
อืม
ผมว่าเล่มนี้มันรวมดีมันรวม
อืม
มันรวมทั้งลินินจาก ดับเบิลยู บี และด้านหลังมันเป็น Heavyweight Cotton ทำให้กับ Draper ในในเล่ม
อืม
Britpop
อ่า
อ่าซึ่งเล่ม Britpop มันเหมือน cotton มันหมดไปค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม
ใช่ตอนนี้ก็เลยถ้าเกิดลูกค้าชอบแบบ character cotton แบบ Britpop
อืม
ตัวนี้เป็น cotton สี่ร้อยยี่สิบ กรัมเหมือนกัน นี่นะสีเดียวกันตาเป้เลยกับกางเกง
เออคือผมเล่าก่อน Britpop ผมมีทุกสีเลย
จริง
เป็น cotton ที่ผมว่ามันมันมีความคล้ายๆกับผ้าเดนิมหน่อย ถ้าเป็น weight สี่ร้อยยี่สิบ นะ
<laughs> ใช่ใช่
มันจะค่อนข้างหนัก แต่ว่าสิ่งที่ได้คือ drape มันดี
อ่า
แล้วจีบมันคม
ใช่จีบมันอยู่อยู่นานกว่าพวก cotton ทั่วไป
เออ
ใช่แล้วไม่
แล้วก็สีมันสีมันดีด้วย แล้วผ้ามันจะเป็น
อืม
cotton twill ที่มันมีเหมือนจะ brush เบาๆนิดนึงมีขนๆดูแบบเลื่อมๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่ แล้วก็เล่มนี้จะดีกว่าตรงที่มันจะได้สีเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อย
อืม
ใช่ครับผมด้านด้านตรงกลางมันจะเป็น cotton elastane จริงๆก็แล้วแต่คนชอบเหมือนกันมันเป็น cotton ผสม
สามร้อยสิบกรัม
ยืดหน่อย สามร้อยสิบกรัมก็
ก็ใส่สบายขึ้น
ใส่สบายขึ้นแต่ถ้าเกิดสูทที่แบบว่า cotton หน่อยนะผมว่าก็อยากให้ใส่กับน้ำหนักนิดนึง
อืม
ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าเล่มนี้มันรวม ดับเบิลยู กับ Draper ไว้
เห็นใจบอกว่าเล่มนี้มันราคาดีกว่า ดับเบิลยู แต่ผ้าน่าจะมาจากที่เดียวกัน
ใช่ครับผมใช่
ใช่ไหมอ่ะตัดตัดเป็นสูท full suit เลยผ้าลินินตรงนี้ประมาณเท่าไหร่
ราคาเดี๋ยว ไอ้สัส ลืม ไม่ไม่ ดับเบิลยู จริงๆ ดับเบิลยู มันน่าจะประมาณเลขห้าตอนนี้มัน W น่าจะประมาณห้า ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสามไม่เกินครับแต่ว่าตัวนี้ราคามันจะใกล้ๆกับ Spence Bryson ก็คือสัก สี่หมื่นหกพัน โดยประมาณประหยัดไปสัก
อืมอืม
หกพัน
อืม
ใช่ครับผม
base ของ casual suit
ใช่ casual suit
อืม จริงๆอ่ะที่เราพูดไปนะทั้งตัว Holland Cherry ทั้งตัวไอ้ casual ตัวเนี้ยเราสามารถแยกตัดได้นะ
อืมใช่
คือแยกตัดกางเกงได้ไม่ต้องจำเป็นต้องตัดเป็นสูท
ใช่ใช่ ทั้งคู่เลย
อืม
โอเคแล้วก็เอาไปกางเกงก่อนไหม
เอากางเกงก่อนอ่ากางเกงเอาใหม่ให้กางเกงก่อน
เอากางเกงก่อนก็ได้ โอเคผมคิดว่าเป็นตัวที่ลูกค้าตัดบ่อย
อืม
แล้วก็ คุณภาพดี feel ดีที่ที่ในรอบปีนี้แล้วกันกางเกงจะมีสองตัวครับก็คือเป็น
อืม อืม
Alfred Brown Spring Summer
อืม
ตัวแรกเลย High Twist
อืม
อ่าด้านหน้า
อ่ะ feeling เทียบกับ Holland ก็เป็นยังไงฮะ
สากกว่า
สากกว่าใช่ไหม
สากกว่าชัดเจนแต่ผมว่าความรู้สึกมันน้ำหนักมันอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะแต่มันจะดูทิ้งตัวได้นานกว่าหน่อย
อืม
อ่าใช่ใช่ Holland Cherry มันจะมีความเดรสหน่อยอาจจะเอ่อด้วยความที่พอมันมันนิ่มพอผ้ามันนิ่มกว่าเนี่ย
อืม มันดู fine กว่า
ใช่มันจะดู fine กว่าใช่ครับผม Spring Summer ก็สีคลาสสิกสีเทาอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ่ายอดฮิตอยู่แล้วสี charcoal blue ใส่ให้มัน feel เหมือนเดนิม
อืม
ได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว Four Ply ครับ
อืม
อ่า Draper Ascot อีกตัวหนึ่งกางเกงที่ best เหมือนกันก็คือ Four Ply
อืม best ตลอดกาล
Four ใช่
เป็นกางเกงที่สำหรับคนที่ชอบความ clean ขั้นสุด
อืม
clean แบบไม่ต้องรีดรีดครั้งเดียวแล้วก็อยู่
จริง feel ผ้ามันก็จะเด้งๆหน่อย
เออ
ใช่
ใส่แล้วจะรู้สึกว่ามีอะไรห้อยอยู่ที่เอวอ่ะ
เออเออจริงนะมันจะเบาๆนิดนึงแล้วก็สีของ
เออ
Draper ก็ค่อนข้างเยอะครับมันจะเทามันจะมีหลายเฉด
คือไอตัว Ascot เนี่ยเขาเท่ตรงที่ว่าเทาเขาอะผมว่าเขาซอยสีมาค่อนข้างลง จะเป็นอ่อนกลางเข้มที่เอ้ยใส่ง่ายเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขาจะแบ่งเฉดความอุ่นโทนร้อนโทนเย็นด้วยไอ้ตรงนี้จะเป็นโทนโทนเย็น
อืม อืม
ที่จะแบบเป็นเทากลางๆหน่อยเป็นเทาอ่อนเทากลางเทาเข้มปกติเราอาจจะดูไม่ออกหรอกถ้าเราไม่ได้เทียบกับไอ้ตัวที่เป็นโทนร้อน
อ่าซึ่งโทนร้อยก็คือจะเป็นตัวอ่าเป็นเทาแบบ
อืม
oatmeal
อืม
ใช่
ไล่สามเฉดเหมือนกันเนาะ
มันเป็นแบบเทาเออเทาเข้มน้ำตาลทัฟเฟิลอะไรประมาณเนี้ย
น้ำตาลน้ำตาลหน่อย อืม
เออมันจะไปโทนแบบว่าอีกแบบหนึ่งแหละ
อืม
เออดู contrast กับสามตัวแรกแบบชัดเจนอยู่
อืม
ใช่
โหสี the best ผมให้ the best ที่สุดตลอดกาลแล้วกัน ก็คือเทาอ่อนนี้
feel แบบ oatmeal สีออก
เทาแบบติดเหลืองนิดนึงอมเหลืองๆผมว่ามันใส่ง่ายกว่าเทาเทานี้นะสำหรับสำหรับตัวผมเองนะมันต้องเทียบอย่างเงี้ยถึงจะเห็นชัดเจนว่ามันมันเทาโทนเดียวกันแต่อุ่นกับเย็น
ใช่ ดู อ่าตัว light gray ใช่
บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าจะเอาไป matching ให้มันต่างกันยังไงแต่พอเรามี sport jacket หลายๆสีมากขึ้นน่ะเทาอุ่นเทาร้อนมันจะมีผลกับ look ทั้งตัวค่อนข้างสูง
อืม
เออ
แล้วเราจะมีแค่เทาเดียวไม่ได้
ใช่
เราต้องมีเทาทุกเฉด
ต้องมีทุกเทา
<laughs> โอเค
<laughs> เออ
จริงๆ เล่มนี้โฟพายก็ยอดฮิตอยู่แล้วครับ แต่แค่ว่าจริงๆ เติมให้นิดหน่อยจากที่เราเคยดูภาพไป เล่มนี้จริงๆ มันมี six ply ด้วยเนาะ
อืม
อ่าเผื่อใครอยากเจอแบบ heavy weight หนักๆ แล้วเทาก็มีเฉดใกล้ๆนี้เหมือนกัน
สี่ร้อยแปดสิบกรัม
สี่ร้อยแปดสิบ อือหือ
ขมวดกันมัน
จริง โอเค
เออ มีใครอยากลองมาลองมาลองทีนะผมอยากรู้ feel เหมือนกัน
จริง ได้โอเค
<laughs> เออ
จะเอา sport jacket ทางการใช่ไหม sport jacket ที่ทางการได้กึ่งทางการได้ละกัน The Best ก็ยังต้องเป็น Dapper Monte Carlo ครับ
อืม
เพราะ hopsack ของเขาเนี่ยมันแบบสีเขาซอยแบบหลายเฉดมากๆอะ
อืม
แล้วสีอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าดู casual เกินไปนะ มันใส่ทางการได้เหมือนกัน
อืม
pair กับ four ply สีเทาเข้มๆหน่อย
อืม
ลุคก็ดูเนี้ยบเลยล่ะ
อืม
อ่าดูดูทางการขึ้นมาเลย
มันเป็น hopsack ที่มันค่อนข้างค่อนข้างลื่นเหมือนกันเนอะ
ใช่ครับผม
มันไม่ได้สาก
แล้วสีของเล่มมอนติคาโลก็ค่อนข้างเยอะเขียวแบบหลายๆเฉดเลยล่ะ
เทพเจ้า hopsack
จริง
ใครชอบใครชอบ hopsack มาเปิดเล่มนี้น่าจบ
เออ
จบได้แน่
สีส้มอ่ะสีม่วงอย่างเงี้ยอือหือ
ๆอืม
ม่วงไหมอ่ะม่วงอ่อนม่วงเข้ม
อืม
ไล่ไปฟ้า baby blue blue
อืม
royal blue
ครบทุกสี
navy ครบ dark navy turquoise แม่งมาทุกเฉดจริงๆ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยผมว่ามันอ่าตัว herringbone จริงๆก็ยังดูทางการได้อยู่เพราะมันมีความเงาเงา ใช่ครับผมเล่มมอนติคาโลจริงๆก็แนะนำเป็น
อืม
sport jacket ที่ให้ feel ทางการได้
อืม
ก็จะเป็นอยู่ในช่วงเป็น hopsack กับอ่า blue ที่เป็น herringbone ครับ เพราะว่าด้านหลังมันจะเป็น blue seersucker แล้วมันก็จะไม่ไม่
ไม่ทางการแล้ว
ไม่ได้ไม่ทางการละ
อืมประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่า sport jacket ประมาณสาม สามหมื่นสามครับผมโดยประมาณ
อืม
sport jacket
ผ้า hopsack ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม แต่ถ้าไปเอาเป็น บี บี ซี ถ้าเกิดเจอเฉดที่มันมีอยู่ใน บี บี ซี Hopsack
อืม
ก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ครับผม
อืมอืม
ต่อไป เป็น best sport jacket แล้วกัน
อืม
casual จริงๆ รอบนี้ผมรู้สึกว่าผมให้ Paladino Paladino เขาเป็น merchant ครับ แล้วเขาก็จะไปจ้างลงทอต่างๆ ส่วนมากก็จะเป็นพวก Draper feel อะไรประมาณนี้แหละ โซเบียติบ้าง
อืม
อ่าลายผมว่ามันมันสวยแล้วลูกค้าตัดไปหลายคนออกออกมาค่อนข้างสวยกันหมดหมดเลย มีแบบเนี้ยตัวสีอย่างเงี้ยน่าอันนี้น่าเป็น Draper อยู่แล้วล่ะ
อืม
ใช่
อารมณ์เหมือนเมอร์ไพโนเขาจะเป็น merchant ที่รวมโรงทอหลายๆเจ้ามาเข้าด้วยกันแล้วก็ทำมาเป็นเล่มของตัวเอง
ใช่ใช่ มา multi-store
อ่าเหมือนมาติโต
<laughs>
ราคาเขาก็เลยได้ราคามาค่อนข้างดีเพราะซื้อเหมามาเนาะ
ใช่
เออ
แล้วก็นะสีแบบเฉดสีแบบมัทฉะ
อืม
อ่ะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกึ่งกึ่ง Gun Club ที่แบบว่าน่าสนใจดี
อืม
เป็นเช็คตัวนี้จะเป็นเหมือน hopsack ที่เป็นลายเนี่ยมันมันมี
อืม
character ที่แบบว่าแปลกๆดีครับสำหรับพาราดิโนอืม
คือเปิดบันนี้มามันจะมีวาไรตี้เยอะหน่อย
ใช่ใช่ไอวอรี่ Gun Club เหมือนเดิมหลายๆสีเออ
อืม
sport jacket ผมว่าปีนี้ผมให้พาราดิโนมา
อืม
อืมแต่ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันอีกที เพราะเดี๋ยวเล่มใหม่ๆ
อืม
น่าจะมาช่วงต้นปี เดี๋ยวเราหน้าต้องทำอัปเดต สองพันยี่สิบสี่
อืม
กันหน่อย
อืม
ใช่ครับพาราดิโนก็เดี๋ยวแวะมาเปิดกันได้
แต่จริงๆแล้วผมว่า sport jacket best sport jacket casual เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบอะไรเนาะสีแบบไหนผ้าอะไรเพราะว่า
อืม ใช่
พอมาลองแล้วเนี่ยเราก็ตามใจเราจะใส่เลย
ถูกต้องอาจารย์เป้ปีนี้ล่ะ
best ให้ของวินเทจ <laughs> ซื้อแต่ของวินเทจ
<laughs> ซื้อของวินเทจเยอะจริง
คือ best ของผมอ่ะก็ยังมันยังติดอยู่ที่ปีที่แล้วอยู่เหมือนกับปีที่แล้วเลย
อ่า
ยังเป็น Draper Golden Selection อยู่
อ่า
รอตัด bespoke อยู่เยอะ
จริง ดอง Golden Selection ไว้เยอะมาก
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวที่เป้ดองไว้ก็คือหมดแล้วเหมือนกันนะ ไม่มีทำเพิ่มแล้ว
ไม่มีทำแล้ว
ใช่เพราะงั้นจริงๆ
เออ
พวก Golden Selection ที่มันมาเป็น season ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ก็
อืม
รีบจัดครับ
อืม
หมดแล้วมันหมดเลยจริง
แต่ผมว่าของจาน best ผมว่าของจานน่าจะเป็นตัวนั้นมั้งที่เพิ่งได้มาตัวนั้นนะเออ
ๆการขับ <laughs> อ๋อมันเป็นการขับที่เดี๋ยวได้จะต้องขึ้นรูปให้ดูแหละมันมีมันมีอยู่ในเพจของ
เออคือรูปไปดู
Permanent Style ที่เป็นของ Simon Compton เขาแนะนำไว้
อืม
อ่ามันเป็นการขับน่าจะปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปดโดยประมาณ
อืม
คือ Draper มันหมดไปแล้วแหละแต่ผมไปลองไปถาม ลองให้แบบ dealer ไปถามดูว่าแบบว่ามันลองเหลือสักก้นไม้แล้วอะไรอย่างนี้ไหมที่แบบว่าผ้าแยกกันมาก็ได้
อืม
เออเพราะฉะนั้นผมเลยได้มาผืนหนึ่งเมตรเมตรห้าสิบ
อืม
อีกผืนหนึ่งเมตรเกือบเกือบเมตรอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ซึ่งอันนี้ก็ยากอยู่ตอนที่ต้องมาวางตัด
เออ
เออก็เลยแบบเดี๋ยวไว้รอรอชมกัน
อืม
น่าจะได้ตัดเร็วๆนี้แหละครับ
ซึ่งผมว่าตัวนั้นน่ะเป็นผ้า Draper ที่สวยที่สุดไหมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเป็นผ้าที่มองแล้วอ่ะเป็นการขับที่ลงตัวที่สุดตลอดกาล
อ่าใช่
เป็นสีที่ลงที่สุด
อ๋อมันคือการขับที่ลิเวลาโนใช้เป็น Ready to Wear
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
หาอันนี้หามาสองสามปี
จริง <laughs> จริง
เพิ่งเพิ่งได้มา
เพราะ ที่เดอะสมชายขายแล้วก็หมดแล้วอ่ะ
อืม
เออหมดทุกไซส์เลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันมันมีก็อยากอยากอยากจะตัดสักหน่อย
อืม
ใช่ครับผม
มันเป็นการขับที่อิตาเลียนอิตาเลียน
ใช่ใช่
base สีมัสตาร์ดเหลืองๆครีมครีมแล้วก็การขับสีฟ้าแดงไหม
ฟ้าแดงใช่ครับแล้ว
อ่า
feel มันแบบ มันไม่ใช่เป็นพวก wool silk ลินินอะมันเป็นวูร้อยเปอร์เซ็นต์ high twist ด้วยอ่ะ
อืม
ก็เลยงงกับแบบว่าเออผ้าวูร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนมากไม่ค่อยทำกันลวดลายแบบเนี้ย
อืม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 ใช่ใช่คือผมว่าถ้า
เออ ใช่
base จริงๆของของเล่มผ้าปีเนี้ยผมมาชอบ Holland Cherry นะ
อ่า Crystal Spring
Crystal Spring
มันมันเหมือนมันพลิกโฉมของมันประมาณนึงนะ
เหมือนปีปีก่อนหน้า Draper จะมามาดุ
อ่า
ปีนี้เหมือน Draper มาเรียบแล้วโกลเด้นมาแบบสี
ใช่ใช่
basic เลยฮอลแลนด์ก็สีมาดุเลย
ใช่ ใช่ Holland Holland Cherry สีมาคือแบบว่าเหมือนมีความแบบแฟชั่นนิดนึงด้วยอ่ะให้คนแบบว่าได้เลือกเล่นกันกว้างขึ้นไม่ต้องคลาสสิกจนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยเออเฉดสีของ
อืม อืม อืม
Holland Cherry Crystal Spring ก็ปีนี้ถือว่าดีเลยล่ะแต่เดี๋ยวก็รอดูปีหน้าปีหน้าจริงๆเหมือนจะมีอัปเดตเพิ่มเติมครับ
ก็จะ อืม
อืมจริงๆเราให้บริการแบบว่าถ้าเกิดยังไม่ชัวร์ว่าจะตัดอะไรก็ซื้อผ้าเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเราเรารับฝากเก็บไว้เหมือนกัน <laughs> ใช่ใช่
เอออ่ะสุดท้ายครับจานฝาก trunk show ของ The Primary Haus หน่อยฮะ
อ่าโอเคครับจริงๆ trunk show ของเราจัดที่เชียงใหม่ที่ฮอมเป็นหลักเนี่ยแหละครับแต่ว่าอาจจะมีอัปเดตถ้าเกิดมีเปลี่ยนก็อาจจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งจะมาทุกๆสามเดือนครับรอบหน้าจะเป็นช่วงมีนา
อืม อืม
อาจจะต้นเดือนหรือกลางมีนาก็อาจจะใครสนใจรอบหน้าก็ ลองสอบ ดี เอ็ม สอบถามเข้ามาได้ครับเราเปิดรับ walk in เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดอยากจะ make sure ก็ จองเข้ามาได้ใครสะดวกก็ walk in เข้ามาได้เผื่อมาลองดูเล่มผ้ามาลองใส่ตัวลอง feel อะไรแบบนี้ก่อน
อืม
ใช่ครับผมเราก็ยินดีต้อนรับชาวเชียงใหม่ทุกๆทุกท่าน
ชาวภาคเหนือภาคเหนือภาคเหนือไหมเออโซนภาคเหนือ
ชาวภาคเหนือ ลำพูนเชียงใหม่โซนนี้มาได้หมดเลยครับผม
นายทุนเชียงใหม่ฮะ
นายทุนเชียงใหม่นายทุนเชียงใหม่ทั้งหลายเรียนเชิญครับ
เออหลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วว่าถ้าสมมติเฮ้ย ไอ้ร้านนี้มันมาตัดครั้งแรกแล้วรอบหน้ามันไม่ไม่มาที่ทำไงอะไรก็จะ
มาครับมาครับมาเที่ยวอยู่แล้ว
confirm ให้แล้วเออว่ามาทุกสามเดือน
อ่ามาทุกสามเดือนใช่
ก็คือลูกลูกค้าที่มาตัดรอบนี้ในครั้งนี้
อืม
รอบหน้าก็จะได้มารับตัวเสร็จเลย
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วก็มันก็จะเป็น loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่า
ใช่ ส่วนสำหรับคนที่ออเดอร์ bespoke ก็คือจะเป็นรอบ fitting ก็คืออาจจะนานกว่าปกติเล็กน้อยเพราะเราจะมาทุกๆสามเดือน
อืม อืม
แต่ก็ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้สะดวกไปกรุงเทพก็อยู่ที่นี่ก็รอมารอ fitting รออะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันในงานจริงๆเรารับทั้งที่บอกไปตอนแรกเป็น เอ็ม ที เอ็ม สูทแจ็คเก็ตอะไรได้หมด bespoke แล้วก็รวมถึงเชิ้ต safari jacket อะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนยกร้านที่กรุงเทพมาไว้ที่นี่เนี่ยแหละ
ทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคนยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ The Primary Haus ด้วยนะฮะเป็น trunk show ครั้งแรก
ใจกล้าเหลือเกิน
ยังไงคลิปนี้ผมแล้วก็จานพีขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ